ยารันอิน
ไอ้กูสติไอ้กูบันทึกคลิปแล้วมาเลยเพื่อนหาจุดเลย
ลุย
จุดนี้คือจุดไหนเออนี่จุดนี้เลย
มันไม่ต้องยิงแล้วนะติดดาว
ไม่ยิงอ่ะ <laughs> ไม่ผ่านว่ะ ลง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 
เอารถพังเลยเหรอ
เร็วๆเพื่อน
ใช่เหรอ
มาแปลงร่างกัน
เอาเดี๋ยว
ขึ้นขึ้นเร็ว
นึกว่าเห็นมึงลงไอ้เหี้ย
พวกมึงไก่ไก่ยังวะมาเร็ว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 
ดิกิมอน
กูเจอแล้วเพื่อน
ลงมาลงมาเรื่อยๆเลย
เขาเรียกอะไรผลไม้ปีศาจเหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ยมันตามมาแล้วมันตามมาอุ้ยรถเราลวนรถเราลวน
เฉีย
รถเราลวน โอ้ยไอ้เหี้ยรถแม่งโคตรเหี้ยเลย ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
<laughs>
เดี๋ยวมันเหี้ยจริงถอยเลย
โปกับโปวะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้เขาโอ้อยู่ด้วยกันแล้วไอ้เหี้ยใช้ซีได้เพื่อนใหม่แล้วนี่
ไอ้สัส
น้ำข้าวมันคงไม่ข้นละ อุ้ยเฮ้ยเชื่อเจอรถไฟไอ้พวกมันเปลี่ยนสีไฟรถเนี่ยมันทำไงวะ น้ำมันนะ
เออกูได้แค่นีออน สว่างสว่างแค่นั้นนะ
พี่หมอเราเปลี่ยนสีรถเลยทำไงได้เปลี่ยนสีไฟตา
เอา
เนี่ย
เฮ้ยมาเร็วๆเพื่อน
เท่ว่ะ
เฮ้ยรถรุ่นนี้อะไรเนี่ย
ไอ้รถแบบเดียวกับมึงนี่
ไม่ใช่ เฮ้ยพวกเรากินเอ้ยตุ๊กตาวะ
ไหน
ไม่ใช่คิดเอง
เออมันมาแล้ววะ
ไปไหนไปไหนไปไหน
ใครวะเนี่ย
มากันเต็มมาดาม พาศัตรูมาเต็มเลย
เอ้ยมันเอ้ยไอ้นี่มันกินว่ะไอ้โปมันกินว่ะ
ให้มันกินให้มันกินให้มันกินไปให้มันกินไปเอาไปกินเอ้ยมันกินแล้ว
เฮ้ยเป็นการล่างว่ะ ใครตัวอะไรวะ ใครตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย
ไอ้เชี่ยนี่แม่งฆ่ากู
ไอ้เหี้ยนี่มันโรคจิตอะไรมันเนี่ย
มันกลายเป็นหมา
โอ้ยเหี้ยเกิดไกลเลยไอ้เหี้ยเอ้ยกูกดคนละฟากทะเลเลยว่ะ
กลายเป็นอะไร
ไอ้เบากินดิเบา
แล้วมันกัดกูไอ้หมาเวน
อย่าไปกัดอย่าไปกัดอย่าไปกัด เออมันกัดกูมันกัดกู
ชนดีนักไอ้เหี้ย
เออมันกัดกูหมาไล่กู ไอ้เผาหมาไล่กู
เฮ้ยเพื่อนเรานี่หว่าคนเนี้ย ไอ้ยับไปกินบ้างไม่ไหวแล้ว
รอให้เพื่อนรอที่นี่มากินบ้างนี่เพื่อนมากินด้วยนู่น เฮ้ย
มันป่วนเหี้ยอะไรวะ
เจ็บพิมพ์ผิดอีก
เราตกน้ำไปสัตว์
ดูหมากัดตายว่ะ
ไอหมาเวนไอหมาเวน
อย่าไปต่อยมันอย่าไปต่อยมัน
เฮ้ยกูแปลงร่างแล้วนะจ๊ะไม่ไหวแล้ว แล้ว
เป็นตัวอะไร
มับเข้าให้
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
โอ้โหหมาเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เชี่ยโคตรน่ารักอ่ะ ไอ้มอนอ่ะ
ตัวกวางว่ะ
โอ้ยมันเป็นกวาง
ไอ้เพื่อนงงไอ้นั่นงงกูไอ้นั่นงง กูกินบ้างว่ะ
เอ้า ไม่ใช่นั่นชนกูไอ้สัตว์เอ้ย
เอ้ยกูได้หมู <laughs> เป็นหมูป่า
ใช่เหรอ
เฮ้ยโอ้ย
อุ้ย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 แรง
ไอ้เบากัดกูไหมจะไม่เดินอีกแล้ว
เอาจำตายเลยเหรอ
เออ
เอา
โอ้ยเฮียมาเกิดโรงพยาบาลกลางเมืองแล้วว่ะ
นี่อะไรวะ
พักก่อนพักก่อนพักก่อน